ครับเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เขามีหอดต่อ เบิ่งครับบัดนี้ อู้ยปลาตะเพียนตัวใหญ่อีหลีครับ ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับ พี่น้องมื้อนี้ครับก็กำลังมาฮอดบ้านนะครับ เดินทางมาจากโตเมืองอุบล ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องไปเกลือปลานะครับ พี่น้อง บรรยากาศก็ พายุเข้านะครับ ฝนตกแห้งขนาด ฝนตกวังเว้นนะครับ ประมาณเที่ยงๆแห้งครับครับกำลังเช้าที่นี่ผมกำกำลังเดินทางมาฮอด วังบ่ดน นะครับ เฮาก็สิไปเกลือปลา นะครับบ่อนที่เคย ที่เคยอันนั้น พาพี่น้องไปเบิ่งหั่นล่ะ ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ นะครับ พี่น้อง ครับ เขาพวกนี้ก็บ่ทันถอกนะครับ แต่ว่าบางส่วนก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ สิเห็นได้ว่า ครึมๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแลงนะครับ ครึม เฮาก็สิไปเกลือปลามากับหมาน้อยตัวหนึ่ง มานี่ ปลาเลี้ยงไว้นี่ ตอนนี้พ่อแม่ผมก็ขุดมันออกไปแล้วเบิดแล้วนะครับบ่อนนั้น เป็นปลาเลี้ยงนำไร่นานะครับ เลี้ยงนำไร่นา มันมักอยู่นำธรรมชาติโอ้มีนกเจ้านำพี่น้อง นกเจ้านะครับบ้านผมเอิ้นนกเจ้า อันนี้ก็สิเป็น ข้าวน่าสิเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ถอกไปบางส่วน ฝนก็ดีครับพี่น้องฝนดี บรรยากาศของอีสานนี่ เปรียบบ่ได้เลยนะครับกับ อันนั้น ในเมืองในเมืองนี่สิเทียบบ่ได้นะครับเปรียบกันบ่ได้เลย ความสุขห่างกันฟ้ากับดินเลยล่ะพี่น้อง อ้าวนี่หัวอาหารนะครับ นี่ก็สิเป็นเถียงอันนั้นนะครับ เถียงบ่อนพักผ่อนเถียงน้อยๆเอาไว้เก็บของ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว หมาน้อยก็ตาสิโตนอยู่ดอกพี่น้อง มันจอย กล้วยไข่พัตตะบอง นะครับ แม่ผมเอามาปลูกไว้ เฮาก็มีหัวอาหารนะครับ โอ้มีหอดปลาอันนั้นนะครับปลาในเห็นบ่พี่น้อง สีส้มๆนะ ถ้ามันเห็นหูว่าคนมานะครับ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เกลือก่อนหัวอาหารใส่ห้ำนะครับ ครับเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้อง หลายครับหลาย หว่านอีกครับ หว่านลงได้หลาย ก็บ่มีผู้มาเกลือ ให้นะครับก็เลยได้ถือกล่องเองนะครับมื้อนี้เพราะว่าพ่อผมเพิ่นก็ ให้มาผมมาเกลือนะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ก็สิไปเกลืออยู่สระหนองสาทางเหนือนำนะครับ เห็นบ่หลายหลายปลา ปลาไหน ให้อีก เขามีหอดต่อ ต่อมันบินมาหยัง มันก็กินนะว่าซั่นนั้นนะพี่น้องน้ำเลิกบ่เดี๋ยวผมทดสอบเบิ่ง โอ้ยก็น้ำก็บ่ได้เลิกตัวละพี่น้องตื้นๆอยากมาเล่นอยู่เดี๋ยวผมสิมาเล่นอยู่ เห็นบ่ หันปลา <laughs> มันก็ตอดมันตอดขาผมนำ เดี๋ยวเฮาไปเกลือ ฟังทั้งเทิงนะครับ น้องทั้งเทิง เป็นบรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ผมมักบรรยากาศแนวนี้ใครกว่าสิอยู่ในเมืองนะครับผมต้องมาบ้านดูๆนะครับพี่น้อง มาบ้านดูไปเกลือปลาอีกไข่ทั้งเหนือเนาะ บรรยากาศดีเลยผมมัก ผมคิดว่าทุกพี่น้องอีสานทุกคนนี่ จังได๋ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่จังได๋ก็ต้องมักบรรยากาศแบบนี้แน่นอนนะครับบรรยากาศอยู่นำไร่นำนานะครับมันเงียบสงบดีมันบ่คืออยู่ในเมือง เฮาสิเกลือ ทางเหนือนะครับ หนองทางเหนือ เอาเราทดสอบเบิ่ง หนองนี่เลิกเติบได้พี่น้อง เลิก เลิกแห้ง โอ้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนะครับเบิ่ง มีหอดปลาอีหยังเนี่ย หลายครับ อุ้ย เขาเอิ้นปลาอีหยังวะปลาไหนบ่ หรือปลาบึก หลายแห้ง เอ้ย พูนปลาตะเพียนเห็นบ่พี่น้อง เห็นปลาตะเพียนบ่ อืม เทเกลือให้เบิด เราต้องเกลือให้เบิดนะครับเกลือให้เบิด เบิ่งครับบัดนี้ อู้ยปลาตะเพียนตัวใหญ่อีหลีครับ ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง พูนพูนปลาอีหยังเห็นบ่ปากมัน พูนพูนเห็นบ่ครับอู้ตัวใหญ่อีหลี หน้าแล้งนี่เอาไปปิ้งมันดีแท้เด้อนี่พี่น้องเขาเอิ้นว่าปลาหยังวะ หันหันหันบ่มันอ้าปาก เห็นบ่ เบิ่งครับเบิ่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาประมาณนี้ นะครับ เฮาสิเอาอันนี้ไปไว้ เอาขึ้นเมือนำดีกว่าเพราะว่า เอาเมือใส่อันนั้น ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็เกลือปลาแล้วแล้วนะครับพี่น้อง ครับก็ บ่มีหยังสิเว้านะครับก็ขอให้พี่น้องพยายามรักษาสุขภาพดีๆนะครับบ่อนใดมันคนหลายเฮาก็อย่าไปมั่วสุมเด้อพี่น้องมันอันตรายถ้าติดมานี่มันก็ยากบ่แม่นว่ายากเฮาผู้เดียวนะครับ ยากถึงครอบครัวเลยนะครับก็อยากให้พี่น้องพากัน พยายามนะครับดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ติดตามสุขุสุขคนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย